ทำอะไรอยู่ครับ
ใส่รองเท้าไปโรงเรียน
ใส่รองเท้าไปโรงเรียน อ้าว นั่นมันตัวอะไรอ่ะ อ้าวพกตุ๊กแกไปโรงเรียน <laughs> น้องปิงปิงพกตุ๊กแกไปโรงเรียนด้วยครับ เดี๋ยวขอจับหน่อยได้ไหมอุ้ย อือหือ ตุ๊กแกเกาะหัว หล่นแล้วครับ อันนี้อะไร ไหนโชว์หน่อย อุ้ยมันจิ้งจกนะ ทำไมกล้าจับล่ะ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัว
โย โย
พกตุ๊กแกไปโรงเรียน ไหนไปรอรถ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
รอรถโรงเรียนใช่ไหม ไป รอรถกัน